สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับครัวป้ากิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาทำกับข้าวค่ะ เป็นกับข้าวง่ายๆนะคะ ทำจากมันฝรั่งค่ะ ไม่มีหมูไม่มีเนื้อ วันนี้ป้ากิ๊กจะทำมันฝรั่งผัดเกลือนะคะ วัตถุดิบของเราก็อันดับแรกก็หามันฝรั่งมานะคะ ล้างให้สะอาด เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีกระเทียม เกลือ ตัวนี้จะเป็นเนยนะคะ เนยสดหรือมาการีนก็ได้ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่แต่น้ำมันพืชอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมันจะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลืองอะไรก็ได้นะคะ น้ำมัน มะกอกก็ได้ค่ะ แล้วก็ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆ พริกไทยป่นค่ะ แค่นี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอามันฝรั่งไปต้มก่อนค่ะ ล้างสะอาดมาแล้วนะคะ เราก็จะผ่าแล้วก็เอาไปต้ม จะได้สุกง่ายๆค่ะ ต้มสักประมาณ10นาทีก็สุกละ ขอนำไปต้มก่อนกันแล้วกันนะคะ ต้มให้สุกแล้วค่อยมาดูกัน มันฝรั่งก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันค่ะ หั่นชิ้นพอดีคำ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบค่ะ ใครชอบชิ้นเล็กๆก็หั่นเล็ก มันฝรั่งก็ต้มสุกแล้วนะคะ วิธีเช็คเวลาต้ม แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มดู พอทะลุง่ายๆก็คือสุกแล้วค่ะ แต่ถ้าเสียบแล้วยังแน่นๆอยู่ก็ปล่อยไว้อีกสักพักนะคะ ต้มสุกแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็น น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ น้ำเปล่า เทน้ำร้อนทิ้งแล้วก็ แช่น้ำ เพราะว่าเวลาเราปอกเนื้อก็จะได้ไม่ยุ่ยนะคะ เนื้อจะได้แน่น ทีนี้เราก็มาลอกเอาเปลือกออก ปอกเปลือกนั่นแหละค่ะ ใช้วิธีลอกก็ได้นะคะ หรือจะปอกเอาก็ได้ สุกพอดีพอดีค่ะ กำลังเหนียวกำลังอร่อย เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ เปิดไฟเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ พอกระเทียมเริ่มจะเหลืองค่ะ เราก็ใส่เนยลงไปเลย เพิ่มความอ้วนนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะเนย พอละลายเติมเลยค่ะ มันต้มของเรา มันฝรั่งต้ม เสร็จแล้วก็ปรุงรส เราจะผัดแบบแห้งๆค่ะ ใส่เกลือนะคะ ใส่พริกไทยสักนิดหน่อย พอดีอันนี้เป็นพริกไทยดำเผ็ดค่ะ ไม่ใส่เยอะ ผัดให้ความเค็มของเกลือนะคะ จับกับมันฝรั่งต้มของเรา สักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เหลือไว้โรยหน้าสักนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลย เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันค่ะ มันฝรั่งผัดเกลือก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำง่ายมาก วัตถุดิบก็หาง่าย ลองไปทำดูนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลย ป้ากิ๊กก็ลองทำหลายครั้งแล้วนะคะ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ